ข้อมูลในคลิปนี้นะคะ เราจะมาเก็บริมชายเสื้อ พี่เมย์จะใช้สามมิลในการเก็บนะคะ ลายที่ใช้จะเป็นลายลูกฟูกเล็ก แล้วก็ bind off เทคนิค Tubular bind off ค่ะ ดูรายละเอียดในคลิปได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่เมย์ Mathineehandmade ค่ะ คลิปนี้นะคะเป็นเสื้อรหัส MF หนึ่งเจ็ดสอง เสื้อนิตติ้งถักจากคอขยายลาย อี พี นี้นะคะจะเป็น อี พี เก้า หลังจากที่เราถักตัวเสื้อ ลงมานะคะ ด้วยลายนิดวนวงกลม จนได้ความยาวตามต้องการที่เราคำนวณไว้นะคะ เราจะเก็บริมชายเสื้อ ลายที่เราจะถักนะคะ จะเป็นลูกฟูกเล็ก เราจะเปลี่ยนไม้นะคะ จากที่เป็นสี่มิลให้เป็นสามมิล ถ้าต้องการให้ขอบมันกระชับนะคะ ถ้าต้องการให้เป็นแค่ลายของนิดกับเพอธรรมดา เราก็ใช้สี่มิลถักได้เลย อันนี้พี่เมย์จะใช้ สามมิลถัก เปลี่ยนสองหัวได้เลย ไม้นิดที่ใช้ตรงนี้เป็นไม้นิดแบบเปลี่ยนหัวได้นะคะ ลายที่เราจะถักจะเป็นลูกฟูกเล็กค่ะ ลายนิดจะถัก knit back นะคะ purl จะถัก purl front เราใส่ marker ไปตรงจุดเริ่มต้น ถ้าหลักแรกนะคะ เริ่มด้วยการถัก knit หลักสุดท้ายจะต้องเป็น purl knit จะเป็น knit back knit back แทงด้านหลัง purl front นะคะ purl ถักปกติ knit back อันนี้ลาย purl ถ้าตอนที่เราเริ่มนะคะ หลักแรกให้เป็น knit หลักสุดท้ายจะต้องเป็น purl ความสูงตามชอบนะคะ พี่เมย์จะถักสูงขึ้นไป ประมาณหกแถว ตอนนี้เราก็ถักลายลูกฟูกเล็กค่ะ knit back purl จะเป็น purl ปกติ purl front แล้วลายมันจะกระชับ ถ้าเราเริ่มด้วย knit นะคะ มันจะต้องจบด้วย purl ทีนี้ถ้ามันไม่จบด้วย purl มันเหลือสองห่วงแบบเนี้ย เรารวบค่ะ รวบสองห่วงตัวนี้เข้าด้วยกัน แล้วเราก็เลื่อน marker หลังจากนั้นนะคะ ตรงไหนเป็น knit ถัก knit ตรงไหนเป็น purl ถัก purl knit ก็ถัก knit back เหมือนเดิม purl เราก็ถัก purl front นะคะ knit back purl front ถักสูงขึ้นไปตามชอบ พี่เมย์จะถักประมาณหกแถว เดี๋ยวมาดูวิธีปลดห่วงค่ะ ลายที่เราถักนะคะ จะเป็นลูกฟูกเล็ก หน้าตาชิ้นงานจะเป็นแบบนี้ พี่เมย์จะถักสูงขึ้นมาหกแถวนะคะ พอได้หน้าตาแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราจะเอาไหมตัวนี้นะคะ วนรอบงานตัวนี้ วนวงกลมสองรอบครึ่ง แล้วใช้เข็มเย็บไหมพรมค่ะ เราจะ bind off โดยการใช้เข็ม ตอนนี้นะคะ ไหมมันจะอยู่ด้านเพอ อย่างแรกเราต้องโยงก่อน โยงให้ตรงนี้มันชิด โยงนะคะ โยงมาทางห่วงด้านซ้าย แล้วก็แทงลงไป เพื่อดึงตรงนี้นะให้มันชิดกัน ช่วงแรกไหมมันจะยาว เพราะฉะนั้นต้องบังคับไหมให้ดีนะ นี่นะ ตรงนี้มันจะดึงเข้ามา แล้วเราก็เอาตัวนี้ออก ดึงออกมา เราจะใช้แม่นิดด้านเดียวคือด้านซ้ายนะคะก่อนจะปลดดึงให้ชิดแบบนี้ก่อน แล้วเราก็ปลด ห่วงแรกนะคะ มันจะเข้าแบบนี้ก่อน ห่วงแรกนะ ยังไม่บิด ปลดห่วงแรก ระวังไหมมันจะพันกันแบบนี้ ช่วงแรกประคองไหมให้ดีนะคะ มันจะพันกันนิดนึง เพราะว่าไหมมันยาวทีนี้เรามาดูวิธีปลดห่วงเพอนะคะ ห่วงเพอจะเข้าด้านขวา เราอ้อมห่วงนิดนะคะ มาข้างหลัง แล้วแทงลงแบบนี้ ค่อยๆดึงนะคะ ตรงนี้อย่าดึงให้มันตึงมาก ไม่งั้นมันจะรั้ง ต่อไป เมื่อกี้ห่วงเพอนะคะ นี่เป็นห่วงนิด ห่วงนิดซ้ายไปขวา แล้วบิด แทงขึ้นต่อไปปลดห่วงเพอ ขวา อ้อม บิดลง ต่อไปนิด ต่อไปเพอค่ะ อ้อมห่วงนิด นิ้วตัวนี้ต้องกดไว้ นิ้วโป้งกับนิ้วกลางเนี่ย เราค่อยๆปล่อย อย่าดึงตึงมาก นิด คู่กับนิด แล้วก็นิ้วโป้งกดไว้นะคะ ไหมจะอยู่ข้างหน้านะ พอเราปลดห่วงเพอไหมมันจะไปอยู่ข้างหลัง นี่ลายจะเป็นแบบนี้ค่ะ ค่อยๆปลดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเรามาดูเชื่อมต่อนะคะ ค่อยๆปลดไปทีละคู่ทีละคู่ ปลดลายนิดไหมจะอยู่ข้างหน้า ปลดลายเพอ ไหมจะไปอยู่ข้างหลัง เราค่อยๆปลดมาเรื่อยๆนะคะ ทีละคู่ จนจำนวนห่วงนะคะ มันจะเหลืออยู่ ลายนิดกับลายเพอ ตอนนี้มันเหลือสี่นะคะ นิดคู่กับนิด เพอคู่กับเพอ อ่า พอเหลือสองห่วงแบบนี้แล้วนะ เราจะต้องเอาลายนิดตัวนี้มาเชื่อมต่อกับอันแรก ลายเพอเชื่อมด้านหลัง นิดนะคะ มาเชื่อมตัวนี้ ต่อไปลายเพอ นี่ค่ะ เชื่อมต่อลายเพอด้านหลัง แบบนี้ อันนี้เชื่อมต่อแล้ว พอเชื่อมต่อแล้วนะคะ เราจะเอาไม้นิดเนี่ย ดันไปข้างหน้าให้มันห่างจากจุดเริ่มต้น นี้นะ แล้วเราก็จะเก็บซ่อนไหม เวลาเราเก็บซ่อนไหมนะคะ ก็ให้เป็นไปตาม ตามลาย แทงไปข้างหน้าแล้วก็แทงย้อน แบบนี้ค่ะ นิ้วโป้งกดไว้ แล้วตรงนี้เราก็ล็อก ดันขึ้นมา ล็อก ต้องเอาเล็บจิกอย่างนี้นะคะ แล้วค่อยดึงนะ อย่าให้มันรั้ง แล้วเราก็ซ่อนปลายไหมนะคะ แทงไปข้างหน้า แล้วก็แทงย้อน แทงไปข้างหน้าแทงย้อน ซ่อนปลายแล้วก็ตัดไหมค่ะ ตัดไปไหมได้เลย ถอดไหมดาม ตอนนี้เราก็จะได้ริมชายเสื้อเรียบร้อยนะคะ เสื้อตัวนี้นะคะ ข้างหลังจะสูงกว่าข้างหน้านะ เพราะว่าเรามีการถักดันขึ้นไป ตัวเสื้อก็จะเป็นแบบนี้ อี พี ต่อไปเราจะมาเก็บแขนนะคะ แล้วก็ถักแขน ถักริมแขน ข้อมูลทั้งหมดของเสื้อตัวนี้นะคะ ช่องทางติดต่อติดตาม ลำดับการถักทั้งหมดเลยจะมีเขียนแนะนำไว้ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอค่ะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน กดไลค์ กดแชร์นะคะ คุณสามารถสนับสนุนพี่เมย์ได้โดยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง Mathineehandmade เป็นการสนับสนุนรายเดือนค่ะ เดือนละ ห้าสิบ บาท คุณจะสามารถชมคลิปวิดีโอที่อยู่ในคลังได้ก่อนใครเลยนะคะ ใต้คลิปวิดีโอก็จะมีปุ่มขอบคุณหรือปุ่ม Super Thanks นะคะ แทนคำขอบคุณจากการดูคลิปวิดีโอ พบกันคลิปต่อไปค่ะที่ YouTube Mathineehandmade ขอบคุณค่ะ